อย่ากระวนกระวาย คำง่ายๆที่ใครก็พูดได้ แท้จริงนั้นมีคำตอบในพระคัมภีร์ เมื่อทอมใจลงพึ่งพระองค์พระวิญญาณสถิตเข้ามา ในถ้อยคำเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า
ขณะนี้เรากำลังเข้าสู่รายการมุมมองมองเห็นของคู่พระพรอาจารย์วีรชัยหรือสลัดและชวนพิษโกแว คุณค่าของสามัคคีในตอนที่สามซีรีส์ที่หก ครั้งหนึ่ง กรมศาสนาได้จัดประชุมใหญ่ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ ผู้เข้าประชุมเป็นผู้นำศาสนาที่รัฐบาลรับรอง ได้แก่ศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูและศาสนาซิกข์ รวมทั้งตัวแทนทั่วประเทศ มีการถ่ายทอดทั้งวิทยุและทีวีไปทั่วประเทศ จุดประสงค์ของการประชุมนี้เพื่อถวายพระพรในหลวงอันเนื่องจากการครองสิริราชสมบัติ หกสิบ ปี ตามพิธีศาสนาของแต่ละศาสนา จุดประสงค์สำคัญอีกประการหนึ่งคือเพื่อสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจอันดีต่อกันระหว่างศาสนิกชน ที่มีความเชื่อต่างกัน จากความสามัคคีระหว่างศาสนิกชนดังกล่าว จะช่วยสร้างความสามัคคีในชาติให้กว้างขวางออกไป เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา รายการประชุมแบ่งออกเป็นสองช่วงช่วงแรก มีภาคพิธีกรรมแต่ละศาสนาจัด ศาสนาพิธีตามรูปแบบของตนเอง มีการกล่าวสดุดีกล่าวถึงพระราชกิจและการปกครองที่นำประโยชน์และความผาสุกมายังประชาราษฎร์อันยาวนาน พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์อันยาวนานที่สุดในโลกและมีการประกอบศาสนพิธี ถวายในพระพร รายการภาคที่สองให้แต่ละองค์ การศาสนานำหลักคำสอนของศาสนาเกี่ยวกับรู้รักสามัคคี บรรยายท่านละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หัวข้อรู้รักสามัคคีเป็นหัวข้อที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศเราขณะนี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นผมจึงนำเรื่องนี้มาเขียนและมาเล่าให้ฟังเพื่อสนับสนุนพระบรมราชโอวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา และอยากให้ทุกคนที่อ่านร่วม ความพยายามสรรสร้างความสามัคคีปองดอง ผมไม่อยากจะให้ใครกลายเป็นเหยื่อของความแตกแยก แต่ความสามัคคี แท้จริงแล้วเรื่องรู้รักสามัคคีคือพื้นฐานสำคัญของทุกระดับของสังคม ประการแรกที่ผมอยากจะพูดถึงรู้รักสามัคคี คือกฎธรรมชาติที่อยู่คู่จักรวาล เป็นกฎที่ทำให้ทุกสิ่งปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเหมาะสมพอควร เป็นกฎที่กำหนดให้แต่ละสิ่งให้และรับจากกันและกันอย่างสมดุล ถ้าเมื่อใดกฎแห่งความสมดุลถูกทำลายไป ความสามัคคีระหว่างสิ่งต่างๆในโลกก็จะกระทบกระเทือนเสียดุลยภาพ ภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้น ความปกติสุขก็จะสูญเสียไป เราทราบดีว่า มนุษย์ได้ใช้เทคโนโลยีทันสมัยทำลายดุลยภาพของธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้โลกเราจึงต้องเผชิญกับความผิดปกติทางธรรมชาติฤดูกาลภัยพิบัตินานาประการที่กำลังเกิดขึ้นทุกอย่าง แม้กระทั่งโรคระบาดในวันนี้ มนุษย์ไม่เพียงทำลายดุลยภาพของธรรมชาติเท่านั้น มนุษย์ยังทำลายดุลยภาพทางสังคมด้วยการแบ่งแยกตัวเอง แสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเอง แย่งชิงทรัพยากรเพื่อความเติบโต และหล่อเลี้ยงความทะเยอทะยานแห่งตน โดยไม่นำพาถึงความสูญเสีย การหมดโอกาส หมดทางสู้ของผู้อ่อนแอกว่า สร้างเงื่อนไข สร้างความเจ็บปวด และความขมขื่นแก่คนเหล่านั้น ความรู้สึกดีๆที่ควรอยู่คู่สังคม มนุษย์ถูกเปลี่ยนไปเป็นความก้าวร้าว แบ่งพรรคแบ่งพวก และต้องแสดงความรุนแรงเพื่อรักษาศักดิ์ศรีแห่งตน และเพื่อความอยู่รอด ดังนั้นประการที่สอง รู้รักสามัคคีต้องเป็นหน้าที่รับผิดชอบของมนุษย์ทุกคนที่จะต้องรักษาและทนุบำรุง ด้วยการไม่เป็นคนเห็นแก่ได้ฝ่ายเดียว จะต้องมองเห็นมนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรี ทุกคนจะต้องตระหนักว่าถ้าไม่มีเขาจะมีเราวันนี้ไม่ได้ และถ้าไม่มีเราเขาก็จะสมบูรณ์ไม่ได้เช่นกัน สังคมเราประกอบด้วยนักธุรกิจ นักการเมือง แพทย์ พยาบาล ชาวนา นักวิชาการ เด็กผู้ใหญ่ เพศหญิง เพศชายเป็นต้น ทั้งหมดนี้จะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติแก่กัน เกื้อกูลกัน ลิ้นกับฟันอาจจะกระทบกันบ้าง บางครั้งบางคราว เช่นเดียวกับความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ หรือเข้าใจใจผิดกัน แต่ถ้าเรามองเห็นภาพใหญ่ ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก เราจะยอมให้อภัยกัน เราจะไม่ยอมให้เรื่องขัดหูขัดตาขัดคอขัดใจทวีไปสู่การขัดขากัน มันจะทำให้สังคมตั้งแต่ครอบครัวคริสตจักรองค์กรบริษัทล้มละเนระนาดทางสังคม เป็นเหตุให้ทุกคนมีแต่เสียไม่มีใครได้อะไรเลย ฉะนั้นอยากจะขอให้เราทุกคนผนึกกำลังทำทุกอย่างรักษาไว้ถึงกฎแห่งรู้รักสามัคคี เพื่อประโยชน์แห่งตนและเพื่อชาติบ้านเมือง ท่านผู้ ฟังติดตามรายการของอาจารย์คู่พระพร คุณค่าของสามัคคี เรา เริ่มต้นเลยครับตั้งแต่ภายในครอบครัวของท่านแล้วจะเป็นพระพรไปสู่สังคมภายนอกและสู่องค์กรต่างๆแม้ท่านจะเป็นเจ้าของบริษัทหรือเจ้าของกิจการผู้นำองค์กรถ้าเราให้ความแตกแยกเกิดขึ้นความสามัคคีไม่มี มันก็จะไปสู่ความหายนะกันทั้งนั้น ฉะนั้นก็อยากให้เราได้ ศึกษาและฟังคู่พระพรแบ่งปันซ้ำแล้วซ้ำอีกจะเป็นพระพรแต่ความคิดของท่านคุณค่าของสามัคคีในตอนที่สามของซีรีส์ที่หกจงเป็นพระพรแก่ทุกท่านสวัสดีครับ
คนที่บังเกิดใหม่ เขาจะกระหายพระองค์ คงไม่ต้องใช้กำลัง เพื่อจะฉุดเขาไปเพราะเขา คนที่บังเกิดใหม่ เขาจะกระหายพระองค์ คงไม่ต้องใช้กำลัง เพื่อจะฉุดเขาไปเพราะเขาได้ซึ้งถึงพระคุณของพระเจ้า เมื่อเขาเปิดให้พระวิญญาณครอบครองใจ